คนน่ะ
ครับผม
ตอนนี้
ครับ
อุ้ยหลัง น้องแจนใช่ไหมคะ
ใช่น้องแจนครับใช่ครับ
อุตส่าห์เชียร์บอกเราเป็นโอปอ ก็คงจะเป็นโอปอภาคสวย
ไม่ใช่ ใช่แล้วจ้ะใช่ครับใช่ก็ได้
ใช่ปะคะอุ้ยขอบคุณค่ะ แต่
<laughs> ใช่ใช่ใช่โอเค
โกรธอ่ะตอนนี้นะคะต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะที่วันนี้ค่ะบอยอุ๊ยดูสนิทสนมกันมาก
ใช่ ครับ ครับผม ครับผม
ก็มาร่วมในงานนี้นะคะกับ
ครับ
Pantip Hot Sale
อ่าฮะอ่าฮะ
2009 และแน่นอนวันนี้บอกว่ามีของมาประมูลด้วย
ครับผม
นี่มาแล้ว
ของอะไรอ่ะ นี่ไงห่อมากับมือ
ก็บอกว่าไปเลือกซื้อเองของมากับมือดีไซน์เอง
ห่อมากับมือเห็นไหมผมห่อมากับมือนะผมเอานิ้วจิ้มด้วย นี่นิ้วผมจิ้มลงไปนะ แล้วใครประมูลเนี่ยพี่น้อง
แค่ เอาแค่นี้เหรอ
ฮะ
ไอตอน
สู้หน้า
ไอ
ช่วยพิษณุนิดนึง ประมูลทีไรพิษณุได้ เป็นแสนนะ เมื่อ
แล้วครั้งนี้อ่ะ
5 ปีที่แล้ว
เป็นแสน
แสนสาหัสเลยตอนนี้
ผ่านมา5 ปีค่ะครั้งนี้ได้สักล้านดีไหมคะ
ครับ 1,200
จะได้เหรอคะ
ได้ดิ
ได้ดิก็เมื่อกี้เขาใช้นิ้วจิ้มไปละตอนแรกก็ยังไม่ค่อยคิดอะไรกะจะให้ใช้ปากซะหน่อยพอใช้นิ้วปุ๊บโอเค
ใช่ ครับ ให้ใช้ปากทำอะไร
ผ่าน จูบจูบจูบแต่ไม่ต้องละค่ะนิ้วผ่านแล้วแค่นิ้วบอยจิ้มไปผ่าน
อ๋อจูบ ไม่ต้องใช่ไหมครับ ลิ้นไม่ลิ้นไม่เอา
ไม่ต้องไม่โอ้ เดี๋ยวช่วยขึ้นรายการนิดหนึ่ง 13 ปีแนะนำนะจ๊ะโอเค วันนี้นะคะบอยก็จะมาทำบุญด้วยเพราะว่ารายได้ทั้งหมดค่ะจะเข้าสู่โครงการ
ครับผม
Pantip เพื่อน้องเป็นการมอบโอกาสให้กับเด็กๆด้อยโอกาสนะคะ
ใช่ครับ เด็กๆครับผม ครับผม
ตอนนี้
อาจได้เหมือนเลี้ยงลูกตัวเองสักหนึ่งครั้ง เพราะว่า
คิดกันไก่มาก
เกี่ยวไหม
แล้วไงต่อคะแล้วไงต่อ
ผมจะพูดถึงแบบคนโสดทั้งหลายอะไรเงี้ยครับก็ทำบุญได้นะครับเผื่อชาติหน้าจะได้มีแฟนเอ้ยอะไร ยิ่งพูดยิ่งแย่เลยทำไมวะ เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเคลียร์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 
เอาใหม่เอาใหม่ ลืมทำบุญได้หมดทุกคนครับแค่นี้แหละช่วยน้องช่วยน้องช่วยนุ่งนะครับ
ทำบุญก็เหมือนได้ร่วมทำบุญกับบอยค่ะ
อ่ะ
ปีหน้าชาติหน้าเกิดมาจะได้เจอกันอีก
ครับให้เป็นเนื้อคู่กันเลยดีกว่า
ถูกต้องเอาเลยค่ะดิฉัน 200,000พอได้เป็นเนื้อคู่ปุ๊บขึ้นเลยแล้วก็
เอาเดี๋ยว เอา 200,000มาให้ผมเป็นชาตินี้เลย
จริงเหรอคะคุณพี่คะหนูขอทำงานที่ Pantip สักปีหนึ่งได้ไหมคะจะเก็บเงินไปขอบอยแต่งงานบอยบอก200,000แล้วก็พิเศษสุดค่ะใครที่ประมูลได้ปุ๊บ
ครับ
ขึ้นมาถ่ายบนขึ้นมาถ่ายภาพ
ครับ ครับผม
แบบแนบชิด
กอดกันด้วย
อย่างแค่อาจจะยังไม่มีคนเห็นภาพ แนบชิดอย่างนี้
ครับ
น่ารักมากคุณพี่ค่ะเดี๋ยวช่วยส่งรูปให้หนูด้วยขอบคุณมากนะคะ เอาล่ะด้านหลังหัวเราะคิกคักคิกคัก
เอาไหม เรามาประมูลกันดีกว่าเนาะ
เริ่มต้น1 บาทค่ะใครสนใจประมูลยกมือได้เลย
1 บาทครับ ผมครับ
เท่าไหร่ครับ
1 บาท
ก็ใช่อ่ะก็ได้อ่ะ
500 500
500ในการยกมือแต่ละครั้งนะคะขอเพิ่มครั้งละ100ค่ะ
500
1,000 1,000 1,500